มาครับทุกคนเช็คอินอีกหนึ่งวัดสวยแถวนนทบุรีครับทุกคนวัดบางจากนั่นเองครับ วัดบางจากเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีครับ
ครับเดี๋ยวในในเรื่องของรายการบุญนะครับโดยเฉพาะ
สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบห้า
เจ้าภาพเปิดไฟนะครับ
เป็นวัดของชาวมอญนั่นเองครับเพราะว่าอะไรสร้างโดยชาวมอญที่อพยพเข้ามาอาศัยอยู่ที่เกาะเกร็ดในอดีตครับ
วันนี้ครับวันเริ่มต้นเดือนใหม่ไทยครับเดือนเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วขึ้นหนึ่งค่ำ แล้วก็ตรงกับวันพฤหัสบดีเป็นวันชวดหมูธาตุทองนะครับแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ดี
แต่เดิมเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับปากคลองบางภูมิครับ
แล้วก็เป็นวันเริ่มเทศกาลกินเจด้วย
แล้วก็มีชื่อเดิมว่า
ส่วนเจ้าภาพเปิดไฟนะครับ
วัดบางภูมิมาก่อนครับทุกคน
วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
แต่เผอิญว่าบริเวณแถวนั้นเนี่ยเป็นที่ลุ่มน้ำครับ น้ำท่วมขังบ่อยมาก จึงต้องย้ายวัดออกมาสร้างใหม่ในที่ตั้งปัจจุบันครับ และก็เปลี่ยนชื่อวัดว่าวัดบางจากใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เราเดินเข้ามาเรื่อยๆครับทุกคนครับมากราบพระกันก่อนครับทุกคน ครับภายในพระวิหารสีม่วงทองนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ องค์พระพุทธรูปและพระประธานครับ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพระ เกจิอาจารย์ชื่อดังต่างๆไว้ให้เราสักการะขอพรกันนะครับ ครับจะพาทุกคนชมความงดงาม ใน พระอุโบสถหลังนี้นะครับ ว่ามีความงดงามแค่ไหนครับ เพราะเราเห็นจากภายนอกนะครับ เป็นสีม่วงทองแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปด้านนอกเพื่อไปชมความงดงามอีกทีครับ เพราะเรามาถึงเราจะพาทุกคนตรงเข้ามากราบพระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็ไหว้พระเพื่อขอพรเสริมสิริมงคลให้เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนออกไปชมความงดงามด้านนอกครับ เพราะว่าอันนี้เป็นข้างล่างครับ เรายังไม่ได้ขึ้นไปพระอุโบสถข้างบนครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ขึ้นไปข้างบนอีกทีครับ ทุกคนครับ ชมความงดงามด้านใน ศาลานี้ไปก่อนครับ ครับเรากราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพาทุกคนเดินขึ้นไปไหว้พระประธานด้านบนกันครับ ตรงประตูทางออกเห็นไหมครับ มีพญานาคด้วยครับทุกคน ครับก็หลังจากที่เรากราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพาทุกคนขึ้นบันไดไปยัง พระวิหารด้านบนครับ เห็นไหมครับ บันไดทางขึ้นสวยงามมากครับ บนพระวิหารก็จะเป็นพระอุโบสถสีม่วงทองครับ ซึ่ง รอบๆนะครับกำแพงจะ ลายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปครับ นี่ฮะ ดูความงดงามก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระข้างในกันครับทุกคน ทราบมาว่าเราสามารถเดินลอดใต้พระวิหารเพื่ออธิษฐานปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้หลุดออกจาก ตัวเราได้อีกด้วยนะครับ ที่นี่ครับ เข้าไปกราบพระด้านในพระอุโบสถกันครับทุกคนครับ นี่แค่ ทางเข้าครับ สวยงามไหมครับทุกคนสวยงามมากครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศด้านในให้ได้ชมนะครับ ขอกราบพระแป๊บหนึ่งครับ เรากราบพระเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลงด้านล่างกันครับทุกคน ครับลงมาด้านล่างก็จะเจอกับพระวิหารสีม่วงทองหลังใหญ่ที่สีสัน สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับไม่เหมือนใครครับผมแล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับไว้ให้สักการะขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลกันครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ครับทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ ที่อยู่ใกล้กับพระวิหารครับ
ท่านใดที่จะเข้าพิธีต่อเส้นวาสนาก็ไปลงชื่อได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเจิม
จะมีเจดีย์สีทองครับ สวยงามอลังการมากๆครับ
มือยันมอนนะครับเจิมมือยันมอน
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม
ต่อเส้นชีวิตต่อเส้นวาสนาสืบทอดวิชาอดีตท่านเจ้าวาดหลวงปู่บุญญา
และ ศิลปะแบบมอญครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆครับสวยงามและก็โดดเด่นมากๆครับ
ในการยกเลิกเลย เอานะครับ
น่าจะเป็นที
สว่
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในนี้ครับทุกคน ครับมาถึงอีกจุดครับคืออาสมของฤาษี ทั้งร้อยแปดครับทุกคน ให้เราทุกคนได้มาไหว้สักการะเพื่อขอพรก่อนที่จะไปกราบหลวงพ่อตรงริมน้ำครับทุกคนครับ ครับและจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับทุกคนครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นที่ประดิษฐานของสมเด็จพุทธมงคลชัยหรือหลวงพ่อโตครับ ตั้งอยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยาครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ครับขนาดหน้าตัก สิบเก้า เมตรสูง ยี่สิบเจ็ด เมตรครับ ใต้ฐานหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับเป็นวิหารเทพครับประตูทางเข้าจะเป็นประตูมังกรสำหรับผู้ชายครับประตูเสือสำหรับผู้หญิงนั่นเองครับและมีจิตรกรรมฝาผนังให้เราได้ชมแล้วก็มีเทวรูปองค์เทพและ พระเกจิอาจารย์ต่างๆมากมายให้เราได้กราบไหว้บูชาครับทุกคนครับ ถามให้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนว่าทำไมวัดถึงต้องเป็นสีม่วงครับหลวงพ่อท่านตอบว่าทำเพื่อถวายองค์สมเด็จพระคณิษฐาหรือองค์สมเด็จพระเทพของเรานั่นเองครับซึ่งเป็นคล้ายวันเกิดครับเพราะว่าท่านเกิดตรงกับสีม่วงนั่นเองครับทุกคนครับ สุดท้ายนี้ครับฝากไว้อีกหนึ่งวัดสวยเพื่อเป็นจุดเช็คอินให้กับผู้ที่แสวงบุญทุกคนครับ ครับหากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ